โอเคครับ ได้เห็นว่า ข่าวว่าเกมแจกตั๋วกาชา อันนี้ผมเพิ่งทำงานเสร็จ เดี๋ยว มาสุ่มกัน นะครับ ใช้วิธีเจาะรู เจาะรูตัวละครก่อน แล้วค่อยไปสุ่มนะครับ สูตรนี้จะใช้ได้ผลกับ โอ เจ็ด เค หรือไม่ เออ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม อันนี้ผมเสียงดังนิดนึงนะ ใน เขาเรียกว่านี่แจกจริงด้วย เอาในตรงนี้แอร์ แอร์ แอร์ดังมากนะครับ แอร์เสียงดังมากนะครับ โอเค เปิด very high ก่อน นี่ เปิด หกสิบ เฟรมด้วย เออ มา ที่ผมเล่นบนมือถือผมต้องเปิดต่ำๆ เพราะว่าให้ประหยัดแบตนะ เอาล่ะ รับมาเลยครับ จังหวะนี้ โอ้โห ได้ตั๋วทองว่ะ pick up อ้าว ไม่ใช่ตั๋วไอ้นี่เหรอวะ ปะโธ่ นึกว่าตั๋ว โอ เจ็ด เค โอ้ ไม่ใช่จริงด้วยว่ะ ใช่ไหม ไม่ใช่วะ โอ้โห โอ้ ถ้าเกิดเป็นตัวนี้เหรอ นี่ เดี๋ยวผมให้ดู ได้รับมาปุ๊บใช่ไหม ไปอัศวินครับ แล้วก็อยากเจาะตัวไหนล่ะ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บ น่าจะเจาะ ลีน่านะ เออ ลีน่าผมมีให้เจาะอยู่พอดี อัปเกรดขั้นสูงครับ แล้วก็มาเลย ผมน่าจะมีตัวไว้นี่ โซฮีเล แลคคูน เอาแลคคูนไปกินก่อน เอาแลคคูนไปกินก่อน อ่ะ ที่ผมได้สูตรนี้มานะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าคนเจาะ sniper แล้วมันได้เอสปาด้าประจำเลยนะครับผม ผมว่าเกมมันล็อกว่ะ เกมมันล็อกว่ะทุกคน นี่ผมปลดล็อกแล้วนะ ผมปลดลีน่ามานะครับ ปลดเจาะแล้ว ไปครับ ไปสุ่มครับ สุ่มตู้ไหนก่อนดีอะ สูตร สุ่มตู้ สุ่มตู้นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตู้นี้เขาว่ามีบิสกิตด้วยนะครับ ผมอยากได้บิสกิต ไป ดูดิ ได้หรือเปล่า แล้วก็ผมเพิ่งได้กล้าหาญหรือพยัคฆ์เมคามานะ รอบที่แล้ว แล้วก็ลีน่าซ้ำนะครับ ก็คือลีน่าผม ซี หนึ่ง ตะกี้นี้เลยนะครับ อ่า ไม่ได้นะอันนี้ ผม ผมได้มาสองทีติดเลยนะ ไอ้ก่อนหน้าที่จะมาคลิปเนี่ย ก็คือหลังจากนั้นผมไม่ได้สุ่มตัวเพิ่มนะ อ่ะ ได้สุ่มอีกรอบหนึ่งนะครับ ปึ๊บไป มันจะอยู่ภายใน สองสามโลเนี่ยแหละนะครับ ปึ๊บ เฮ้ย ไม่มีว่ะ หรือเพราะเราดวงดีไปแล้ว นะครับ อันนี้สุ่มได้อีกทีหนึ่งเพราะว่าใช้เพชรอีกหนึ่งร้อยนะ อ่ะ สุ่มอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ กระพริบไหม เฮ้ย ไม่มีว่ะ ไม่มีว่ะ สูตรนี้ สูตรนี้ใช้กับตัวนี้ไม่ได้ อ่ะ งั้นเอานี่ละกัน คางุระ คางุระเดน คางุระเดนว่ายังไง อ่า นั่นไง เห็นป่ะ เห็นป่ะ ทุกคน เป็นไง เป็นไง สูตรเจาะ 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 มาแล้วจ้า คางุระเดน นี่ เซฟภาพไว้ก่อนเลย สูตรเจาะใช้ได้จริงนะครับ สุดท้ายแล้วสูตรเจาะก็ยังใช้ได้จริง พยัคฆ์เมคาผม ผมเจาะ ผมเจาะตัวอะไรไปวะ มีในคลิปช็อตอยู่ อ๋อ ผม ผมเจาะลาเชลไป แล้วก็ส่วน ส่วนไอตัวลีน่าที่ผมได้มา ผมเจาะพยัคฆ์เมคาไป แล้วก็ส่วนคลิปนี้ผมเจาะลีน่า เออ สุ่มได้ตัวไหนผมเจาะตัวนั้น ผมเจาะลีน่าไปได้คังุระเรียบร้อย เรียบร้อย สี่ศูนย์พอ เนี่ย ได้แล้ว เป็นไง easy ไหม <laughs> ลองไปทำดูกันได้ครับ ผมเชื่อว่ามันอยู่ในเนี่ยแหละ สิบ ยี่สิบ สามสิบ โล แต่เมื่อกี้ของผมสุ่มไป สี่สิบ โลใช่ไหมเออ มัน มันอยู่ประมาณนี้แหละนะครับผม แล้วตู้ ตู้เนี่ยผมยังไม่ได้สุ่มเลยตั้งแต่ตรงนั้น ก็คือหลังจากเนี้ยคือผมก็จะแบบ เจาะก่อนแล้วค่อยมา มาสุ่ม ผมคิดว่าเรทมันดีมากๆนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน เอามาแบบสั้นๆ บ๊ายบาย